นะครับเป็นหยกดำไซส์สิบเจ็ดครับลูกค้านี่ครับ นี่นะครับเส้นนี้นะลูกค้านะนะครับเป็นเนื้อดำ นะครับวงนี้นะครับเป็น
เส้นนี้ค่ะ
เส้นนี้นะครับเป็นลูกปัดสิบสามมิลนะครับไซส์สิบเจ็ดนะครับวงนี้เส้นนี้จะอยู่ในตะกร้าที่เจ็ดครับ
ค่ะ
นะครับตะกร้าที่เจ็ดนะครับหมายเลขในการสั่งซื้อนะครับ
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งใช่ไหม นะครับตะกร้าที่เจ็ดหมายเลขหนึ่งครับลูกค้านะครับไซส์สิบเจ็ดนะเดี๋ยวผมใส่กล่องให้ก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นลูกปัดหยกดำนะครับตะกร้าที่เจ็ดนะครับหมายเลขในการสั่งซื้อหมายเลขหนึ่งนะครับลูกค้า นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวพ่อค้าทำการจัดส่งให้นะครับ นะครับตะกร้าที่เจ็ดหมายเลขหนึ่ง นี่นะครับ เนื้อสวยๆเลยนะ นี่ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผม
พี่คนที่เขาบอกว่ายังไม่โดนน่ะที่เขาใส่ไซส์อ่าหกสิบเอ็ดแต่ไม่